โคโคลาโคชีเพียสมิตา
พวกเราเหลือแค่3คนแล้วตอนนี้ พวกเราจะต้องรอดจากที่นี่ให้ได้นะทุกคน ดูสิ มันยิงเพื่อนเราเละกันไปหมดเลยดูดิ โอ้ฉันจะต้องรอดจากเกมนี้ให้ได้เพื่อไปหาลูกเมีย นั่นแหละเราจะต้องผ่านด่านเกมนี้ ฉันรู้วิธี
โคโคลาโคชีเพียสันมิตา
อุ้ยพวกเราอยู่นิ่งไว้ ตอนนี้มันกำลังจับการเคลื่อนไหวของพวกเรา
เฮ้โอเค พวกแกเก่งดีนี่ จะแตะตัวฉันได้แล้วโคโคลาโค
เอาละพวกเราเราจะต้องทำตามแผนนี้ ฉันรู้วิธี นี่ฉันมีอาวุธอันนี้ ฉันจะโยนใส่หน้ามันเลย โอเค แกะสลัก โยนเข้าไป มันเสร็จแล้วแน่ เป็นไงล่ะ หายไปเลย
โคโคลาโคชีเพียสันมิตา
พวกเราหนีแล้วรบเราโอ้พวกเราหนีแล้วขาฉันโอ้โหแผลลองแกะมันแกะไม่ได้ผลเลย ด้วยไพโรสินอนตายอยู่นั่นนะ
โคโคลาโค
โอ้โหขาฉันเจ็บแล้วช่วยด้วยจีโนต ไม่ต้องห่วงนี่ฉันเอาที่ดูดซ่วมมานี่เนี่ยโอ้โหฉันตื่นแล้วโอ้โหแต่กูตายเหมือนเดิมแม่งเอ้ยมึงเอาที่ดูดซ่วมมาให้กูทำไมวะเนี่ยโอ้พอดีขอโทษทีฉันหยิบผิดอุปกรณ์อะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้นี่มันเอาไว้ทำอะไร เห็นบอกว่ามันเอาไว้ดูดซ่วม แต่ก็ไม่รู้สินะ เอาละฉันจะลองโยนใส่หน้ามันดูนะเฮ้ยอย่า อ้าวชิบหายมี2ตัวแม่งเอ้ยตัวนึงหันหลังไอ้ตัวหันหน้า
โคโคลาโคชิมาลาชิมา
โอ้ชิบหายแล้วแม่งคุยกันได้ด้วยกูขอกระดึบไปก่อนแล้วเว้ย
เฮ้กาบาบา
โอ้ชิบหายแล้วเห็นกู
ยาจ้า
ว้ากูตาย
ฮ่าฮ่า ฮ่า ตอนนี้ผู้เล่นน่าจะตายกันหมดแล้วนะคะ อะไรกันยังมีผู้เล่นเหลืออีกคนนึงอย่างนั้นเหรอไม่ใช่สแกนหามันไม่ได้สงสัยต้องให้เพื่อนฉันช่วยหาแล้วสิ อ้าวเฮ้ยเสียงอะไรกัน เฮ้ย ใครกันนะทำอะไรอย่างนี้ได้ฮะนั่นไงศพเพื่อนเราไม่นะคุณตุ๊กตาสองเจ้าตายแล้วเหรอ ฮาชิมาเชบะ เจ้าอยู่ไหนเจ้าทำข้าโกรธแล้วนะไอ้ผู้เล่นคนสุดท้าย เอาละจะตามหาแก เจ้าผู้เล่นคนสุดท้าย เจ้าอยู่ไหนเฮ้ยข้าเห็นเจ้าแล้วเจ้าผู้เล่นตัวสุดท้ายของฉัน ดูสารรูปแกแล้วแกไม่น่าจะเป็นผู้เล่นที่รอดคนสุดท้ายนะแต่ก็เอาเถอะแกเล่นเกมเดี๋ยวนี้โกโคลาโค ชิเพียสัตมีตา แกดูนิ่งดีนะไม่พูดอะไรสักคำเลยโกโคลาโค ชิ เพียสัตมีตา แกเก่งมากที่ชนะเกมที่ฉันสร้างขึ้นมาได้ เอาล่ะแกเอาเงินรางวัลไปเลย ทำไมแกเงียบอย่างนี้วะเนี่ยแกไม่ต้องการเงินอย่างนั้นเหรอ ยังเงียบอีกฉันพูดกับแกนะต้องการเล่นเกมอีกรอบนึงเหรอได้เดี๋ยวฉันให้แกเล่นก็ได้ถ้าแกอยากเล่นนั่นนะโกโกลาโก ชิเพียสมิตา เป็นไงล่ะอ้าว หายไปไหนอ่ะมันหายไปไหนของมันวะเนี่ยเร็วชิบหายเลย
고고라고지 비었습니다.
เสียงอะไรอ่ะ แหก อย่าทำฉัน โอ้ไอ้ โอ้เอ้ ตัดมาทำไมกูอยู่สภาพนี้วะเนี่ย มึงเอาแขนกูมานะเอาแขนกูมา
สวัสดีครับทุกท่านกับเกม People Playground กันอีกแล้วนะครับในวันนี้เราจะทำการเล่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้นะครับว่าผมจะเล่นอะไรนะครับนะซึ่งในนี้นะครับตาม story นะครับเราก็อยู่ในโหมด Squid Game เหมือนเดิมนะครับนะแต่มาในรูปแบบใหม่นะครับที่มีหลายตัวละครนะครับนะแล้วก็มี SCP-173 มาร่วมละครร่วมแสดงด้วยนะครับใน story นี้นะครับนะซึ่งก็ฆ่าน้องดอใน Squid Game ตายเรียบร้อยนะครับเนี่ย นะครับน้องดอหันไปทีหนึ่งคือแบงโดนหักคอแล้วนะครับตายเอาละมาวันนี้เราจะเล่นอะไรดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ออกเว้ยพอดีผมโหลด mod มาเพิ่มนะครับไม่ใช่ mod หรอกมันเป็นเวิร์กช็อปนะครับมาเพิ่มนะครับนะซึ่งก็เจ๋งมากผมไม่รู้มันมีอะไรหลายรูปแบบมากซึ่งก็ได้แหละนะครับอันนี้มันคืออาวุธอะไรก็ไม่รู้นะครับนะในเวิร์กช็อปที่ผมโหลดมาแต่มันคมมากเลยนะดูจากทรงแล้วผมขอลองจิ้มน้องอ้วนโอ้ยน้องอ้วนบอก
หน้ากูแหกแล้วไอ้บ้าเอ้ยข่อยมึงจิ้มกูทำไมเนี่ย
โอ้โห ทะลุเลยโอ้โหทะลุก็โอ้โหดู น้องอ้วนบอก
จะให้ได้ มันจิ้มหน้าฉันแล้ว
โอ้โหจิ้มจิ้มเข้าจิ้มออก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 โอ้โห หน้าเรตุเปะแล้วก็อีกอย่างนะครับวันนี้เรามีอาวุธอะไรมากมายเลยนะครับนะกายกองนี่โดยเฉพาะนะครับที่ดูดซ่วมมหาปลัยซึ่งก็ไม่รู้นะครับมันทำอะไรได้นะครับนอกจากดูดซ่วมหรือเปล่าไหนลองดูดิตุ่มโอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยเอาที่ดูดซ่วมยักษ์มาสู้กูแกตายซะไอ้ที่ดูดซ่วมยักษ์นะครับคนบ้าอะไรสู้กับที่ดูดซ่วมยักษ์นะครับนะฮึบจ้ะนี่แน่นี่แน่โอ้โหทำไมฉันต่อยแกทำไมฉันเจ็บเองวะเนี่ยอย่าโอ้โหมือฉันมือฉันโอ้โห โอ้โหนะครับนะไปต่อยที่ดูดซ่วมที่ดูดซ่วมชนะฉะนั้นเอาละไม่ได้การแล้วแกต้องเจอปืนกลฉันนี่แน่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 ไม่เป็นไรเลยวะมันคือผมว่านะมันคือที่โดดซ่วมไวเบเดียมแน่ๆเลยเอาละครับต่อมาสตีฟเจอกับซอมบี้ถือดาบอะไรไม่รู้นะครับโคตรเท่สตีฟบอกเฮ้ยฉันจะสู้กับแกมาเลยทำเลยอย่าจ้ะ
วัด
โอ้โหซอมบี้แบบมันฟันแขนกันช่วยด้วยนะครับกูพากย์เสียงซอมบี้ผิดอีกแล้วนะครับนะโอ้โหปักเข้าตัวซอมบี้นะครับตอนนี้สตีฟกูคอหักไอสัตว์งงเลยนะครับนะเอาละผมจะลองโยนดาบดูนะครับนะสตีฟบอกปังเฮ้ย ดาบบ้าอะไรวะแม่งไม่ทะลุซอมบี้ดูดินะครับไม่มีการยิงโดนเข้าเลยนะครับปังโอ้โหปักคอซอมบี้ได้อยู่นะครับนะแต่ซอมบี้คงตายแป๊บเดียวเราอาวุธต่อมานะครับโอ้โหมีอาวุธเยอะชิบหายเลยนะครับอันนี้ปืนอะไรวะปืนไฟฟ้าเหรอปังเฮ้ย อ๋อเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะโอ้ยช็อตเลยซอมบี้ตายเอาล่ะมาสเกลบอกเฮ้ยอย่ารังแกฉันนะฉันมีปืนติดไฟฟ้านะเว้ยอย่ามายุ่งโอ้ยิงฉันมาเลยฉันไม่กลัวตายหรอกเฮ้ยแกได้ใจเหรอนี่เดี๋ยวฉันจะยิงให้ดูนี่จับยังไงวะนี่อ่ะจับอะแล้วก็กดยิงนี่อ่ะช็อตกูเองไอ้สัตว์ยิงเข้าหัวตัวเองตายโอ้แกนี่มันสู้บู้จริงๆฉันจะเก็บศพแกนะไอ้เปือกนี่แหละทุบต่อนี่เป็นไงล่ะฮ่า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  ว่าแต่ปืนนี่ก็น่าสนใจดีนะฉันจะหยิบแกไงวะเนี่ยมานี่ฮึบ โอเคมันยิงยังไงวะทำไมตะกี้ไอ้หมอนั่นมันยิงตัวเองได้เอาละฉันจะกดยิงแล้วอึบยิงไงวะ ฮึบอึบอย่างนั้นแหละแล้วก็กดใช่ไหมช็อตกูแม่งเลยอ่ะ กูตาย
สวัสดีครับผมประกันไทยริยะ วันนี้ผมจะมาโอ้นี่คืออะไรโอ้คุณเป็นอะไรเหรอครับโอ้โห ตะกี้ฉันโดนช็อตช่วยด้วย ไม่ต้องห่วงนะครับคุณอยู่กับประกันแล้วไอ้เครื่องนี้ใช่ไหมครับช็อตคุณเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ โอเคฉันขอจับหน่อยนะผมขอจับโอ้ผมจับไม่ได้ผมตัวเหลี่ยมเกินไปหน้าผมมันบังอาวุธนะครับ
เฮ้ยไอ้ประกันไม่ได้เรื่องไอ้ทุบหน้าเลยดอกหนึ่งโอ้โหมันแตกหน้าผมช่วยด้วยหน้าผมแหกเฮ้ยประกันไม่ได้เรื่องเอาละครับต่อมามีอะไรอีกนะครับนะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ปืนปาโลมาเหรอเฮ้ยคืออะไรวะโอ้จะมาเอาโอ้ยยิงแขนขาดตูม อุ้ยเป็นปืนปาโลมาตูม มีเสียงปาโลมาด้วยท่านผู้ชม โอ้โห โคตรแรงตูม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  เฮ้ยเจ๋งอยู่นะผมว่ามันเจ๋งอยู่นะแล้วก็เอาไอ้พวกนี้ปืนอะไรกันวะ นี่คือปืนอะไรอุ้ย อุ้ยมีเสียงเลเซอร์ด้วย นี่ปืนกลอ๋อ ปืนแต่ละอันนี่บ้าบอมาก ลองยิงใส่พวกซอมบี้ดูนะครับดูซิมันจะแรงแค่ไหนนะฮะตุ่มเฮ้ยกากๆอันนี้เอาใหม่ โป้งโอ้โหอันนี้ทะลุหลายเลยนะหลายส่วนเลยนะครับไหนลองปืนไอเลเซอร์ตรงนี้ดูดิ จิ้วจิ้ว โป้งอุ้ยทะลุไปไกลอยู่นะไหนลองยิงที่หัวดูนะครับนะเฮ้ยตายหมดเลยเว้ยเฮ้ยมันทะลุไม่แรงนะมันจะแบบดูดิ โอ้ มันเป็นแบบรูเล็กๆอ่ะท่านผู้ชมรอบต่อมานะครับอันนี้คือ power ถุงมือนะครับนะมันเอาไว้ทำอะไรลองให้พี่สตีฟเราใส่ดูนะครับจะเป็นยังไงนะฮะโอเคเอาละก็แค่ถุงมืออันนึงนี่คงไม่มีปัญหาอะไรนี่เอาละฉันใส่ถุงมือแล้วว่าแต่ถุงมือทำไมมันดูเหมือนไม่ใส่เลยวะโอ้โทษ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 โอ้ฉันค่อนข้างเมานะโอ้โหถุงมือหนักนะเนี่ยท่านผู้ชมถุงมือหนักมากดูดิจนสตีฟหัวจะทิ่มเลยงั้นลองให้มันเจอกับแบทแมนให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินราตรีกาลนะครับสตีฟบอกมึงลองของกูเลยนะมั้ยล่ะร้องเพลงอะไรมึงนี่เนี่ยเฮ้ยเป็นสายฟ้าช็อตนะครับนะอ๋อแตะมือคือแบบว่าช็อตเลยจี้เป็นไงโอ้โห ให้เธอเรียกฉันว่าอาสาวเวนลาติกานะตายนะครับแม่งเอ้ยกูเล่นอะไรปะเนี่ยอันนี้ก็คือสรุปก็คือเป็น power ถุงมือสายฟ้านะครับนะ โอ้โหโคตรเจ๋งเอาละต่อมาแฟนบอกโอ้ฉันได้อาวุธที่ทรงพลังมากจากอนาคตเพราะฉันโอ้โหข้ามอดีตมาด้วยความเร็วของฉันในการวิ่งเพื่อข้ามอนาคตไปอาวุธชิ้นนี้มันคือปืนอะไรไม่รู้เหมือนกันกูขโมยมาเอาละมาฉันจะลองยิงดูนะซึ่งให้ธานอสแล้วกันนะครับนะธานอสบอกโอ้โหแกยิงมาเลยไอ้ฝั่งฮีโร่ฝั่งดีซีน่ะต้องเจอกับฉันยิงมาเลยฉันคือไอ้มันม่วงแกยิงฉันไม่เข้าหรอกอย่างนั้นเหรอโอเคเอาล่ะฉันยิงแล้วนะ เฮ้ย โอ้ธานอสบอกโอ้มึงปืนอะไรวะเนี่ยเสียงปิ้วปิ้วเหมือนคนใช้เอฟเฟกต์เสียงผิวปากเลยโอ้อ่ะโอ้โอ้ เฮ้ยมึงพากเองหรือเปล่าเนี่ยไอ้แฟตนะครับ ปืนมันไม่มีเสียงแต่มึงพากเองหรือเปล่าเอาไหม แม่งเอ้ยงานกัปตันบอกโหแกเป็นคนฆ่าธานอสใช่ไหมธานอสคือเพื่อนของฉันมันไปเป็นเพื่อนมึงตอนไหนวะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เพื่อนไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วยิงมาเลยเจ้าแฟตบอกได้เลยฉันยิงให้ดูปิ้ว ฟู แกมันกระจอกก็แค่คนถือปืนจากอนาคตแล้วมีเอฟเฟกต์เป็นเสียงปิ้วๆเท่านั้นแหละแฟดบอกโอ้กูโกรธแล้วนะมึงหาว่ากูอย่างนี้เลยเหรอ เอาละนะครับแฟดบอกกูทิ้งก็ได้อาวุธโง่ๆตัวนี้ที่แกบอกฉันจะทิ้งมันแล้วทิ้งมันซะทิ้งยังไงวะนี่งั้นเอาปืนนี้ไปเลยดิโอ้สีแดงเหมือนฉันแกเตรียมตัวตายได้เลยเบือกโป้งโอ้โหกัปตันบอก โอ้โหมันแรงทะลุโล่ฉันเลยเว้ยเฮ้ยแต่กัปตันก็บอกไม่เป็นไรฉันมีนี่ฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่สารเร่งอนุภาคนี่เป็นไงล่ะฉีดให้เพื่อนฉันด้วยเพื่อนฉันตื่นเลยเฮ้อฉันเป็นฮีโร่ฝั่งมาเวลฉันไม่มีทางตายหรอกจะบอกให้ธานอสว่าไงดีเอาไงกับมันดีโอ้ฉันน่ะเหรอจะเอาไงกับมันดีแก เตรียมเจอถุงมือ infinity ซาตะเกียแกฆ่าฉันทีเผลอเฉยๆไอ้เบื้อกเออด้วยปืนโง่ๆของแกเอาละปังว้าวเจอถุงมือ infinity gauntlet นะครับปิวเฮ้ย เอาไอ้นี่ยังอยู่เว้ยเฮ้ยธานอสบอกโหแกเป็นใครวะเนี่ยโหมาโผล่ที่นี่ได้ไงถามแล้วยังนิ่งอีกเดี๋ยวฉันจะยิงหน้าไงแล้วนะ ปัง อุ้ยปิวไว้เฮ้ย SCP กูเอ้า เรียบร้อยนะครับตัวไม่ SCP
โอ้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 มันก็แค่ SCP กระจอกกระจอกตัวหนึ่งโดน Infinity ฉันยิงไปดอกเดียวก็ตายแล้วฮ่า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 ใช่ไหมกัปตันกัปตันอยู่ไหมเนี่ย
อุ้ยอ้าวชิบหาย กูนอนตายคาโล่อยู่เนี่ยมันอยู่หลังมึงรู้ไหมเนี่ย
โอ้ชิบหายแล้วคีมูจิอ่ะโอ้
เอาละครับต่อมาลองปืนที่เป็นเขียวๆอันนี้คืออะไรวะ โอ้ เอาบักอ้วนกูเอาเดี๋ยวก่อนโอ้ โคตรแรงเฮ้ยผมว่าปืนนี้แม่งเอาไว้ฆ่าไททันชัดๆแรงชิบหาย
เฮ้ยเจ้าไททันโอ้แกอย่าคิดว่าแกแน่คนเดียวนะตัวใหญ่ ฉันไม่ต้องมีสลิงแล้วฉันมีแค่นี้ก็จัดการกันได้แล้วเว้ยนี่เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ นี่แกเตรียมตัวตายได้เลย
เอาละครับมาดูกันนะครับว่าปืนสีเขียวนี้จะฆ่ามันได้หรือเปล่ากดสโรวุ้มมาแล้วครับกดยิงไปปู้โอ้โหกัปตัน ไททันบอก
แม่งปิวอย่าง slow motion
โอ้โหแรงจริงว่ะอุ้ย ยิงให้ตัวใหญ่ขนาดนี้ปิวได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยโคตรแรงนะครับท่านผู้ชมแรงมาก เอาละครับแล้วลองต่อมาลองเป็นคอนโดไอ้ boyfriend ดูนะครับนะลองยิงใส่ดูดิจะเป็นยังไงนะครับนะ เอาละนะครับนะไอ้นี่บอก ยิงไททันเสร็จกูก็มาลองกับตึกเลยตุ้มโอ้โห ยิงชั้นล่างแค่เดียวนะครับตายหมดเลย ใครมายิงกูเนี่ยนี่ครับไอ้ห้องจิมมี่จิมมี่บอกไอ้สัตว์เอ้ยแต่ที่จริงไอ้จิมมี่มันไปแล้วนะครับผมไม่รู้มันไปโผล่ในโลกมิติไหนนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีบอกไม่นะไม่ตึกกำลังจะชนฉันไม่ เส ฉันต้องรอด
ขอหยุดเวลาก่อนนะครับหยุดเวลาคิดก่อนนะครับไอ้นี่บอก
ไอ้นี่คิดออกแล้วนะครับไอ้นี่บอกว่าฉันจะเอาน้องเป็ดมากันไว้แล้วก็เพิ่มขนาดมันในเวลาเท่านี้น่าจะทันนะครับนะ
โอ้โหมึงคิดได้ไงวะเนี่ย
นี่น้องเป็ดน้องยางเป็ดนี่มันจะช่วยให้ฉันนั้นไม่ตายเอาละน้องเป็ดช่วยชีวิตฉันนะเอาละมาดูกันครับมึงจะรอดด้วยน้องเป็ดหรือเปล่านะครับนะฮึบเอาละ1 2
ดูตัวมาหนักกว่าเดิมอีกน้องเป็ดทับมึงตายนะครับนะโอ้โหน้องเป็ดนะครับนะไม่ว่าจะดิ้มขนาดไหนก็ทับมึงตายได้อยู่ดีนะครับนะดูดิแอะ
กูตายโอ้ยน้องเป็ดแม่งโอ้ย ไม่นะทับทั้งตึกเลยทีนี้คือแต่น้องเป็ดช่วยค้ำได้ว่ะ
ช่วยค้ำได้ว่ะไหนลองเอาน้องเป็ดออกดูนะครับนะปึ๊บ ปึ๊บเอาน้องเป็ดออกนะครับดูดิ จักกว่าเดิมเลยบอกเลยว่าโอ้โหทับแน่โอ้โห นะครับโอ้โหแต่อันนี้มันยิงโครงสร้างพังหมดเลยนะดูนะผมยิงโครงสร้างทะลุเลยนะโอ้ดูดิแรงมาก โอ้โห เอาละตอนนี้เครื่องผมแหลกเกินไปแล้วผมว่าผมต้องเอาออกแล้วแหละนะครับนะเอาละครับต่อมาเรา engineer นะครับได้ผลิตอาวุธที่ทรงพลังนะครับนะซึ่งมันเป็นแก๊สพิษเอาไว้ฆ่าพวกฮีโร่นะครับพวกนี้นะครับจากทีมฟอร์เตสนี่เปิดแก๊สแล้วโอ้พวกแกจะโดนลมควันอีกไม่ช้าและพวกข้าจะของโลกว้าฮ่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 า เป็นไง ตายมั้ย สบายดีไว้ให้แกทำอะไรฉันวะเนี่ยแฟดจัดการมันดิได้เลยครับเกียร์นี่แน่เรียบร้อยทำอะไรวะเนี่ยกูงง แต่ฉันยังไม่ตายเว้ยนี่ยังอยู่นี่แล้วฉันก็เอาปืนปิ้วๆมาด้วยนี่แกต้องเจอปืนปิ้วๆฉันปืนปิ้วๆยิงมันลูกยิงมันลูกปิ้วนี่เป็นไงล่ะเป็นไงรู้สึกอะไรไหมนี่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 เนี่ยโอ้โห headshot โอ้โหแบทแมนมาโอ้โหช่วยด้วยโอ้โหใส่เบาะช่วยด้วยโอ้โหฉันจะช่วยเจ้าเองเอาละอยู่นิ่งๆนะพวก เอาละ มาแล้วย่าจับโอ้โหปิ้วอุ้ยไปเข้าโอ้ชิบหายแล้ว แกทำอะไรเพื่อนฉันโอ้เฮ้ยยิงมันเร็วปิ้วปิ้ว โอ้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้เบื้อกนี่นี่นี่อะไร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 ยิงหน้าฉันก็ไม่เข้านี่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 โอ้โหนะครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่นะไม่ไม่ไม่ ขอถอยก่อน ไม่นะไม่ไม่ไม่โอ้แกถอยออกไปเดี๋ยวฉันจะยิงอาวุธนี้เอง มาดิเดี๋ยวฉันยิงเองอาวุธคันนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วยหนีมาเร็วไอ้บ้าดิเอาละตั้งยิง1 2 3 bye bye นะไอ้ robot โอ้โหแรงสัตว์โอ้โห โอ้โหนะครับนะจัดการใส่เบาะได้อย่างสบายมันคือเครื่องอะไรวะเนี่ยนะครับโอ้โหโคตรแรงโอ้ โหโอ้โหโอ้โห นะครับยิงจน map มืดเลยนะครับนะตัวนี้โอ้โหดูดิ ลุกเป็นไฟเลยทีเดียวนะครับยิงทีนึง
ไอ้คนจนจะต้องทนปั่นรถขี่
จะโอ้โห มือแม่งมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมือเทพเจ้าข่อย โอเคสำหรับวันนี้ก็พอไปแค่นี้แหละนะครับนะก็ให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำเตี่ยอะไรเลยนะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ